ล้อเลื่อนไม้กำลังเลื่อนลงมาแล้วนะครับดูได้นะครับ แต่ดูขาตัวเองด้วยนะครับเองนะครับเดี๋ยวเขามาเหยียบขาเราเราไม่รู้ตัวนะครับ สนใจด้วยนะลูก คันคู่คันเดี่ยวกันนะครับ ครับผมน้องๆที่ขึ้นมาจากอบจ.ฉะเชิงเทรานะครับ ที่นั่งรถคันเบอร์ 11 นะครับตอนนี้รถจะออกแล้วนะครับให้ท่านไปที่รถได้นะครับ จากน้องๆที่ขึ้นมาจากอบจ.ฉะเชิงเทรานะครับตอนนี้รถคันเบอร์ 11 กำลังจะออกแล้วนะครับให้พร้อมที่รถเลยนะครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด อ๋อผู้ใหญ่ขับใช่ไหมเนี่ย อ๋อนั่งแหม
ครับสนใจจะเล่นล้อเลื่อนไม้ก็เล่นได้นะครับ มีคันคู่คันเดี่ยวให้เล่นให้นั่งกันนะครับ